สวัสดีค่ะ รายวิชิดนตรี วันนี้จะมาสอนเรื่อง ประเภทของดนตรี โดยคุณครูสุภาวดีบุญจันทร์ศรีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ประเภทของดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็น 4 ประเภทได้แก่ 1. เครื่องดีด เป็นเครื่องดนตรีที่มีสาย มีกะโหลกเสียง และต้องใช้นิ้วหรือไม้ดีดให้สายสั่นสะเทือนจึงจะเกิดเป็นเสียง ยกตัวอย่างเช่น จะเข้ กระจับปี่ และซึง เครื่องดนตรีเหล่านี้ให้เสียงที่ขาดจากกันไม่ต่อเนื่อง เมื่อฟังแล้วจึงทำให้รู้สึกสนุกสนานเร้าใจ ลองมาฟังเสียงของเครื่องดีดกันดูนะคะ 2. เครื่องสี เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้สายและคันชัก โดยคันชักจะขึงด้วยหางม้าหลายๆเส้นรวมกัน ใช้สีไปบนสายที่ทำด้วยไหมหรือเอ็น เพื่อทำให้เกิดเสียง เช่น ซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย และสล้อ เสียงของเครื่องสายจะมีความยาวต่อเนื่องกัน เมื่อฟังแล้วจึงทำให้เกิดความรู้สึกไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวลค่ะ 3. เครื่องตี เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยการใช้ของสองสิ่งกระทบกัน จึงทำให้สั่นสะเทือนเกิดเป็นเสียง ซึ่งอาจใช้มือหรือไม้ตีก็ได้ ดนตรีไทยจะแบ่งเครื่องตีออกเป็น 3 ประเภท คือ 3.1 เครื่องตีที่ทำด้วยไม้ เช่น ระนาดเอก กรับเสภา และโปงลาง เป็นต้น 3.2 เครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ เช่น ฉิ่ง ฉาบ และโหม่ง เป็นต้น 3.3 เครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง เช่น กลองทัด กลองแขก และโทนรำมะนา เครื่องตีจะมีเสียงที่ขาดจากกันไม่ต่อเนื่อง จึงทำให้เมื่อฟังแล้วให้ความรู้สึกคึกคักสนุกสนาน เป็นต้น 4. เครื่องเป่า เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยการใช้ลมเป่า เช่น ขลุ่ยเพียงออ และปี่ใน เป็นต้น เครื่องเป่าสามารถทำเสียงได้หลากหลาย ทั้งเสียงสั้นขาดจากกันไม่ต่อเนื่อง และเสียงยาวต่อเนื่องกัน เครื่องเป่ามีความพิเศษตรงที่สามารถทำเสียงได้ใกล้เคียงเสียงขับร้องมากที่สุด ดังนั้นจึงสามารถให้ความรู้สึกได้หลากหลาย เช่น โศกเศร้า ไพเราะอ่อนหวาน สนุกสนานเข้มแข็ง และยิ่งใหญ่ เป็นต้น ประเภทของดนตรีสากล เครื่องดนตรีสากลแบ่งออกเป็น 5 ประเภทได้แก่ 1. เครื่องสาย เป็นเครื่องดนตรีที่มีสาย ซึ่งสามารถทำให้สายสั่นสะเทือนได้ทั้งการดีดและการสี สายที่ใช้อาจเป็นโลหะหรือเอ็นก็ได้ และจะมีกล่องเสียงซึ่งใช้ขยายเสียง ทำให้เกิดเป็นเสียงดังขึ้นมาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเครื่องดนตรีดังต่อไปนี้ ไวโอลิน ฮาร์ป กีตาร์ และเบนโจค่ะ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายในทางสากลนั้น จะให้ความรู้สึกที่ไพเราะอ่อนหวาน เมื่อได้ยินได้ฟังกันนะคะ 2. เครื่องลมไม้ เป็นเครื่องดนตรีที่แต่เดิมทำด้วยไม้ แต่ในปัจจุบันอาจทำด้วยวัสดุอื่นๆ ใช้ในการเป่าลมเพื่อทำให้เกิดเสียงนะคะ เช่น แซกโซโฟน คลาริเนต ฟลุต และโอโบค่ะ เสียงของเครื่องลมไม้นั้นให้ความรู้สึกไพเราะนุ่มนวลเมื่อได้ฟังนะคะ 3. เครื่องลมทองเหลือง เป็นเครื่องดนตรีที่ทำด้วยทองเหลือง ใช้ในการเป่าลมเพื่อทำให้เกิดเสียง เช่น ทรัมเป็ต เฟรนช์ฮอร์น และทูบาค่ะ เครื่องลมทองเหลืองเป็นเครื่องดนตรีขนาดใหญ่ ซึ่งช่วยให้เกิดเสียงที่ดังกึกก้องกังวานนั่นเองค่ะ 4. เครื่องตีหรือเครื่องกระทบ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงได้ด้วยการตี กระทบ หรือทำให้วัตถุเกิดการสั่นสะเทือน เช่น กลองสแนร์ กลองทิมปานี และไวบราโฟนค่ะ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีหรือกระทบนี้ จะให้เสียงที่ดังชัดเจน สนุกสนานเร้าใจเมื่อได้ฟังนะคะ 5. เครื่องลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ด เป็นเครื่องดนตรีที่มีลิ่มนิ้วเรียงกันเป็นแถว สำหรับกดด้วยนิ้วมือเพื่อทำให้เกิดเสียงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เปียโน และอิเล็กโทนค่ะ เครื่องดนตรีประเภทนี้สามารถบรรเลงเพลงที่ให้ความรู้สึกได้หลากหลาย นั่นเป็นเพราะมีกลไกมากมายในตัวเครื่อง ซึ่งสามารถบรรเลงแนวเพลงที่ให้ความรู้สึกได้หลากหลาย เช่น เพลงที่ไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวล หรือเพลงที่โศกเศร้า และเพลงที่สนุกสนานคึกคัก ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ สรุปประเภทของเครื่องดนตรีไทยและดนตรีสากล ดนตรีไทยมี 4 ประเภทได้แก่ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่าค่ะ สำหรับเครื่องดนตรีสากลมี 5 ประเภท ได้แก่ เครื่องสาย เครื่องลมไม้ เครื่องลมทองเหลือง เครื่องตีหรือเครื่องกระทบ และเครื่องลิ่มนิ้วคีย์บอร์ดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับสาระดีๆในเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีไทยและดนตรีสากล นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือส่งต่อความรู้และสาระดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ทราบกันด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you.